สวัสดีครับ ผมชื่อนายพสุกัลป์ ยั่งยืน รหัสนักศึกษา 62080502263 วันนี้จะมานำเสนอทฤษฎีของ Divergence ครับ นำเสนออาจารย์ชลาธิป ชื่นกุลครับ โดยที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือการใช้ ทฤษฎีของ Divergence ในการแก้ปัญหาครับ หาประจุ Q ครับ โดยผมจะเอาโจทย์มาแสดงวิธีทำให้ดูข้อหนึ่ง โดยเราจะใช้สูตร closed surface ds ds เท่ากับ q เท่ากับ integrate เชิงปริมาตร divergence d dv ครับ โดยเราจะพิสูจน์สูตรนี้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย จะมีค่าเท่ากันหรือไม่ โดยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีวิธีการที่หาต่างกันครับ โดยฝั่งที่หาโดย closed surface เราจะต้องหาด้านทั้งหมดมา integrate ทีละด้านทีละด้านทีละด้าน ซึ่งผมจะทำให้ดูครับว่ามันเป็นอย่างไร ส่วนไอเนี้ยก็จะเป็นการ integrate แบบรวดเดียวครับ โดยหาค่า divergence d ออกมา แล้วก็มา integrate 3ชั้นครับ โดยที่ dv ตรงนี้เนี่ยก็คือ ค่า dx dy dz ครับ ซึ่ง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เร็วกว่าครับ วิธีนี้จะช้ากว่ามาก ผมจะทำให้ดูดังโจทย์ที่จะนำมาเสนอดังต่อไปนี้ครับผม ครับ ข้อแรกนะครับ จากโจทย์กำหนดให้ความหนาแน่นเส้นแรงไฟฟ้า D ในระบบพิกัดฉากมาให้ก็คือ D เท่ากับ xy กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az ตัดผ่านปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมที่มีขอบเขต x เท่ากับ0 x เท่ากับ1 y เท่ากับ0 y เท่ากับ1 z เท่ากับ0 z เท่ากับ1จงหาประจุที่อยู่ในปริมาตรผิวปิดโดยใช้ทฤษฎี Divergence ครับ จากทฤษฎีของ Divergence ที่ว่า integrate closed surface d ds เท่ากับ q เท่ากับ integrate เชิงปริมาตร divergence คูณ d คูณ dv โดย ข้อนี้เราจะเริ่มจาก เทอมที่เป็น integrate เชิงพื้นที่ผิวปิดนะครับ โดยใช้สูตรนี้ครับ โดยมีขอบเขตที่เกิดจากการตัดกันของระนาบ ที่เป็นระนาบแบบแผ่นครับ ก็จะมี สูงนะครับ ก็จะมีระนาบที่เป็นแผ่นด้านบน มีระนาบที่เป็นแผ่นด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวาครับ โดย ระนาบที่เป็นแผ่นด้านบนเนี่ยก็คือระนาบ z เท่ากับ1นี้ครับ z เท่ากับ1ระนาบที่เป็นอยู่แผ่นด้านล่าง ตรงนี้ก็คือ z เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ด้านหน้าก็คือเนี่ยครับ ก็จะมีค่าระนาบ x เท่ากับ 1 ส่วนไอ้ด้านหลังก็คือระนาบ x เท่ากับ 0 ข้างซ้ายก็คือระนาบ y เท่ากับ 1 ส่วนด้านขวา ด้านซ้าย y เท่ากับ 0 ครับ ส่วนด้านขวา y จะเท่ากับ 1 จากการที่โจทย์กำหนด d มาให้มีค่าเท่ากับ จากการที่ d มีค่าเท่ากับ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az <coughs> มีค่าเท่ากับ เท่านี้นะครับ ก็จะมี สนามทั้งในเทอม dx dy dz มีทั้งหมด 3 เทอมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องค่อยๆ integrate closed surface d ds เนื่องจากปริมาตรของรูปทรงเนี่ยมันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มันจะมีทั้งหมด 6 ด้าน ก็เหมือนกับลูกเต๋านะครับ มี 6 แต้ม มี 6 ด้าน ก็คือเราจะ integrate เชิงพื้นที่ผิว ด้านหน้า d ด้วย ds บวกกับ integrate เชิงพื้นที่ผิวด้านหลัง d ด้วย ds บวกด้วยกับ integrate พื้นที่ผิวด้าน ข้างขวา d ด้วย ds บวกกับ integrate พื้นที่ผิวด้านซ้าย d ด้วย ds บวกกับ integrate พื้นที่ผิวด้านบน d ด้วย ds บวกกับ integrate พื้นที่ผิวด้านล่างครับ d ด้วย ds ครับ <coughs> เราจะค่อยๆ integrate ไปทีละด้านนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อน ก็จะ เนี่ยครับ จากรูปนะครับ ผมจะ integrate ด้านหน้าก่อน โดยที่ระนาบ x เท่ากับ 1 คงที่ ครับ ด้านหน้า จะมีพื้นที่ differential จะเป็น dy กับ dz ครับ y กับ dz แล้วก็เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับพื้นที่ผิวนี้ก็คือ ax ครับ ก็คือจะพุ่งออกมาทางด้านหน้า ดังนั้น ds ของเราก็คือ dy dz unit vector ax ครับ ก็จะได้ ds ออกมา จากสูตรนะครับ integrate พื้นที่ผิวด้านหน้า d ds ก็จะเท่ากับ integrate 2 ชั้นนะครับ เพราะว่าเป็น integrate เชิงปริมาตร ส่วน d ก็คือที่โจทย์กำหนดมาก็คือ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az คูณกับ ds ก็คือที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกไปก็คือ dy คูณ dz unit vector ax โดยที่ x มีขอบเขตเท่ากับ 1 ครับ มีค่าคงที่เท่ากับ 1 ครับ ดังนั้นเราก็จะกระจาย ax เข้าไปคูณครับ โดยที่ ax ax จะเป็น 1 ax ay จะเท่ากับ 0 ax az ก็จะเป็น 0 ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่เทอมหน้าอย่างเดียวครับ ก็คือเทอมของ ax เราก็จะได้ออกมาเป็นอินทิเกรตพื้นที่ด้านหน้า d ds จะเท่ากับอินทิเกรต2ชั้นของเทอม x y กำลัง2 dy dz โดยที่ค่าคงที่ x เท่ากับ 1 มีขอบเขตของ y 0 ถึง 1 แล้วก็ z มีขอบเขต 0 ถึง 1 เหมือนกันครับ แล้วเราก็แทนค่า x เท่ากับ 1 เราจะได้ว่า integrate closed surface d ds จะเท่ากับ เนื่องจากลิมิตเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ เราก็จะแยกอินทิเกรตไปทีละชุดได้เลย ก็จะเป็นอินทิเกรต0ถึง 1 ของ y กำลัง2 dy ครับ แล้วก็อินทิเกรต0ถึง 1 ของ dz โดยที่ diff y ได้ y กำลังอินทิเกรต y ได้ y กำลัง3ส่วน 3 โดยมีลิมิต 0 ถึง 1 ครับ คูณกับ dz นะครับ dz ก็จะได้เป็นการอินทิเกรต dz ก็จะได้ z นะครับ อินทิเกรต dz ได้ z ลิมิตบนลบลิมิตล่างก็จะได้1ลบ0ครับ เพราะฉะนั้นอินทิเกรตพื้นที่ผิวด้านหน้า ds ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน3ลบ0ครับ อันนี้ได้มาจากการแทน 1 ลงไปในค่า y กำลัง3ส่วน3ก็จะเป็น1ส่วน3ครับ ลบกับ0ก็คือลิมิตล่าง เอาไปแทนค่าก็ได้เป็น1ส่วน3ลบ0คูณกับ1ครับ ก็ได้มาจากลิมิตบนลบลิมิตล่างของ d ของ z ครับ ดังนั้นอินทิเกรตเชิงพื้นที่ผิวด้านหน้า d ds จะได้เท่ากับ1ส่วน3คูลอมป์ครับ จากรูปนะครับ ก็จะเป็นการอินทิเกรต closed surface ด้านหลังนะครับ โดยที่ระนาบแกน x เท่ากับ0ครับ จะมีพื้นที่ differential เหมือนกับด้านหน้าครับ ก็คือจะมี dy กับ dz เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับพื้นที่ผิวนี้ก็คือลบ ax ครับ ที่เป็นลบเพราะว่ามันอยู่ด้านตรงกันข้ามกับด้านหน้านะครับ ดังนั้น ds ของเราก็จะได้ว่า dy dz unit vector ลบ ax ครับ จากนั้นเราก็มา integrate เชิงพื้นที่ หรือ integrate 2ชั้นครับ โดยที่ integrate 2ชั้น d ก็คือตามที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ x y กำลัง 2 ax บวก y กำลัง 3 ay บวก y กำลัง 2 z az ครับ dot ด้วย ds ก็คือที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ครับ ก็คือ dy dz unit vector ลบ ax ครับ โดยที่ค่าคงที่ x เท่ากับ 0 ครับ ดังนั้นเราก็จะกระจาย dot เข้าไปเหมือนกับตอนแรกครับ ก็เอาลบ ax กระจายเข้าไป ax dot ลบ ax dot ax ก็จะเป็นลบ1ครับ ลบ ax dot ay เป็น0ครับ ลบ ax dot az เป็น0ครับ ดังนั้นเราก็จะได้เฉพาะเทอมข้างหน้าออกมาครับ โดยเราก็จะเอามา integrate นะครับ โดย integrate พื้นที่ด้านหลัง ds d ds ก็จะได้เท่ากับ integrate แทนค่า x เท่ากับ0นะครับ โดยที่ x เท่ากับ0เทอมนี้มันจึงมีค่าเป็น0ครับ โดยที่เราไม่ต้องไป integrate แยกครับ เนื่องจาก integrate 0ก็จะได้0ครับ ดังนั้น integrate พื้นที่ด้านหลัง d ds จึงมีค่าเท่ากับ0คูลอมป์ครับ ต่อไปนะครับเป็น integrate เชิงพื้นที่ด้านขวาครับ โดยที่ระนาบแกนเนี่ยจะเป็นระนาบแกน y ครับ โดย y มีค่าเท่ากับ 1 เป็นค่าคงที่ครับ พื้นที่ differential ของด้านขวานะครับ ก็จะเป็น dy กับ dx ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ พื้นที่ด้านขวาจะเป็น d dx กับ dz ครับ โดยจะมีเวกเตอร์ตั้งฉากเป็น ay ครับ ไปทางด้านขวา ดังนั้น ds ของเราก็จะได้ค่าเท่ากับ dx dz unit vector ay ครับ จากนั้นเราก็ไป integrate เชิงพื้นที่ ก็คือ integrate 2ชั้นนะครับของแล้วก็ d ก็คือโจทย์ที่กำหนดมาก็คือ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az ครับ dot กับ ds ก็คือที่เขียนไปครับก็คือ dx dz unit vector ay โดย y มีค่าคงที่เท่ากับ 1 ครับ ดังนั้นเราก็กระจาย dot เข้าไปที่ด้านหน้าครับ โดยที่ dy dot กับ dx เท่ากับ 0 dy dot กับ dy เท่ากับ 1 dy dot กับ dz นะครับ ไปพอผมเขียนไม่ตรง เท่ากับ 0 ครับ dz เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่เทอมตรงกลางอย่างเดียวก็คือเทอมของ dy ครับ ก็จะได้เป็น integrate y กำลัง3 dx dz โดยที่ y มีค่าคงที่เท่ากับ 1 ครับ โดยเราจะ integrate แยกกันเลยนะครับ เนื่องจาก โดยการ integrate พื้นที่ด้านขวา d.ds จะเท่ากับ integrate 2ชั้นของเทอม y กำลัง3 dx dz โดยที่ y เท่ากับ 1 มีขอบเขตของ โดยที่ x มีขอบเขต0ถึง1และก็ z มีขอบเขต0ถึง1ครับ โดยที่ integrate 0ถึง1 integrate พื้นที่0ถึง1 dx ก็จะได้ x นะครับ ก็จะได้ลิมิตบนลบลิมิตล่างก็คือ1ลบ0แล้วก็ คูณกับ integrate dz ก็จะได้ z ครับ ลิมิตบนลบลิมิตล่างก็คือ1ลบ0ก็ได้1ครับ โดยทั้งคู่1ลบ0คูณ1ลบ0ก็คือ1คูณ1เพราะฉะนั้น integrate พื้นที่ด้านขวา พื้นที่ผิวด้านขวา d.ds จะมีค่าเท่ากับ1คูลอมครับ ถัดไปนะครับ จากภาพก็คือ ระนาบแกน y เท่ากับ0นะครับ ก็คือ y มีค่าคงที่เท่ากับ0จะมีพื้นที่ differential เหมือนกับ ระนาบแกน y เท่ากับ1ครับ ก็คือ dz กับ dx เหมือนกัน โดยที่เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับ y เท่ากับ0ก็คือลบ ay นะครับ เพราะมันจะอยู่ตรงกันข้ามกับฝั่งด้านขวา อันนี้จึงเป็นลบ ดังนั้นเราจะได้ ds เท่ากับ dx dz unit vector ลบ ay ครับ โดยที่เราจะมา integrate 2ชั้น ก็ integrate พื้นที่ผิวด้านซ้าย d ก็คือที่โจทย์ให้มาก็คือ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az dot กับ ds ds ในที่นี้ก็คือ dx dz คูณกับ unit vector ลบ ay ครับ โดยที่ y มีค่าคงที่เท่ากับ0ครับ แล้วเราก็ เมื่อ y มีค่าคงที่เท่ากับ0แทน y ลงในแทน unit vector ay เนี่ยแทนเข้าไปใน ax ก็เป็น0คูณเข้าไปนะครับ คูณกับลบ ay ก็เป็น1คูณกับ az ก็เป็น0ดังนั้นจะเหลือแค่เทอมตรงกลางครับ ก็คือเทอมของ y กำลัง3 ay ครับ เอามา integrate ครับ2ชั้น แต่เมื่อแทนค่า y เท่ากับ0แล้ว ผลของ integrate ตรงนี้ก็คือค่าเท่ากับ0ครับ เพราะฉะนั้น การ integrate พื้นที่ผิวด้าน ซ้าย นี้ของ d.ds จึงมีค่าเท่ากับ0คูลอมครับ <coughs> ต่อไปนะครับ เป็น integrate พื้นที่ผิวด้านบนครับ ตรงนี้ที่เอาระนาบมาให้ดูก็คือระนาบ z เท่ากับ 1 ครับ เป็นด้านบนครับ ก็จะมีพื้นที่ differential เป็น dx กับ dy นะครับ ดังที่เขียนเอาไว้ก่อนแล้ว เวกเตอร์ที่ตั้งฉากก็คือ az ครับ ดังนั้น ds ของเราก็จะได้เท่ากับ dx dy ก็คือเอาพื้นที่ differential มานะครับ แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ที่ตั้งฉากก็คือ unit vector az ครับ <coughs> แล้วเราก็เอาไป integrate 2ชั้น โดยที่พื้นที่ผิวปิดด้านบนเนี่ย ก็จะมี integrate 2ชั้น แล้วก็ d แทนลงไปก็คือ x y กำลัง2 ax บวกกับ y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 az z az ครับ dot กับ ds ds ที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือ dx dy แล้วก็ unit vector az โดยที่ z มีค่าคงที่เท่ากับ 1 ครับ <coughs> แล้วก็จะ integrate 2ชั้นโดยที่ y มีขอบเขต0ถึง1 x มีขอบเขต0ถึง1เช่นกันครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปใน integrate closed surface d ds จะเท่ากับเนื่องจากลิมิตเนี่ยมีค่าคงที่เราก็แยก integrate ได้ครับ ก็เป็น integrate 0ถึง1 dx คูณกับ integrate 0ถึง1 y กำลัง2 dy ครับ integrate 0ถึง1 dx มีค่าเท่ากับได้ integrate เท่ากับ x ครับ ก็เอาลิมิตบนลบลิมิตล่างก็คือ1ลบ0ส่วนของ y ก็จะเป็น y กำลัง3ส่วน3โดยที่ลิมิตบนคือ1ลิมิตล่างคือ0แทนค่า1ลงไปใน y แทนค่า0ลงไปใน y จะเป็น1ลบ3ส่วน1กำลัง3ส่วน3ลบกับ0กำลัง3ส่วน3ก็เป็น1ส่วน3ลบ0ครับ คูณกันกับเวกเตอร์คูณกันกับ integrate ของ dx ที่ขอบเขต1ลบ0คือ1ก็เป็น1คูณกับ1ส่วน3ครับ เพราะฉะนั้นการ integrate พื้นที่ผิวด้านบนของ d.ds รูปนี้จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน3คูลอมครับ และนี่เป็นด้านสุดท้ายนะครับก็คือการ integrate พื้นที่ผิวด้านล่างครับ โดยที่เป็นระนาบของ z เท่ากับ0ครับ มีพื้นที่ differential ก็คือ dx กับ dy เหมือนกับของพื้นที่ด้านบนนะครับ เวกเตอร์ที่ตั้งฉากของพื้นที่ผิวนี้ก็คือลบ az ซึ่งมันตรงกันข้ามกับด้านบนที่เป็น ay az นะครับ ดังนั้น ds ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ dx dy unit vector ลบ az ครับ แล้วก็นำไป integrate ครับนำไปแทนค่าในสูตรที่ integrate พื้นที่ผิวด้านล่าง d ds โดยที่ integrate ก็คือ integrate 2ชั้นครับ ส่วน d เนี่ยก็คือที่โจทย์ให้มาครับ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az ครับ dot ด้วย ds ds ก็คือ dx dy unit vector ลบ az ครับ โดยที่ z มีค่าเท่ากับ 0 ครับ แล้วเราเอา az เข้าไปคูณนะครับ ก็จะ az คูณ ax เท่ากับ 0 az คูณ ay เท่ากับ 0 az คูณ az เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเทอมเดียวก็คือเทอมท้ายครับ ก็คือ y กำลัง2 z az แล้วเรานำค่ามาเขียนแค่เทอมเดียวนะครับ ก็ integrate 2ชั้น y กำลัง2 z dx dy โดยที่ z มีค่าคงที่เท่ากับ 0 แทน z เท่ากับ 0 เข้าไป เพราะฉะนั้น integrate นี้ integrate 0จึงมีค่าเท่ากับ 0 ครับ เพราะฉะนั้น integrate พื้นที่ผิวด้านล่างของ d.ds จะได้ค่าเท่ากับ 0 คูลอมครับผม เมื่อได้ครบมาทั้งหมด 6 ด้านก็คือ integrate closed surface ds ds ของพื้นที่ผิวด้านหน้าด้านหลัง ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านบน ด้านล่างมานะครับ เราก็นำค่าทั้งหมดที่เราคำนวณได้มาเมื่อกี้เอามาบวกกันครับ ก็คือ1ส่วน3บวก0บวก1บวก0บวก1ส่วน3บวก0ครับ จะมีค่าเท่ากับ5ส่วน3ครับ หรือเป็นจำนวนเกินก็จะเป็น1เศษ2ส่วน3ครับ ต่อไปจะเป็นการหาแบบใช้วิธี divergence นะครับ ขั้นแรกเราก็จะต้องหาค่า divergence d ออกมาก่อน แล้วก็จะต้อง integrate 3 ชั้น เนื่องจากเป็นการ integrate เชิงปริมาตร divergence d dv ครับ ดังสูตรนี้ครับ integrate 3 ชั้น divergence d dv ซึ่ง divergence d dv เนี่ยอยู่ในระบบพิกัดฉาก โจทย์เลยกำหนดให้ x y กำลัง2 ax บวก y กำลัง3 ay บวก y กำลัง2 z az ครับแล้วก็มันมีทั้งหมด 3 เทอมครับ ดังนั้นก็นำค่า d ตรงนี้นะครับ มาแทนค่าในสูตรข้างบนครับ สูตรตรงนี้ก็จะได้ว่า <coughs> เป็น curl by curl x แทนค่า dx ลงไปนะครับ ก็จะเป็น curl by curl x x y กำลัง2บวก curl by curl y y กำลัง3บวก curl by curl z y กำลัง2 z ครับ แล้วก็มันจะเป็น partial diff นะครับ ก็คืออย่างเช่นอันแรกก็เป็น partial diff เทียบ x ก็หมายความว่า x เป็นตัวแปร y เป็นค่าคงที่ครับ เพราะฉะนั้น diff แล้ว x จะเป็น 0 ก็จะเหลือค่า y กำลังสองครับ พจน์ต่อไปก็เหมือนกันครับ diff เทียบ y ก็จะเป็น 3y กำลังสองครับ diff เทียบ z ครับ z หายไปก็จะเหลือแค่ y กำลังสองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นจะได้ divergence d มีค่าเท่ากับ 5y กำลังสองครับ แล้วก็จากนั้นก็นำค่าของ divergence d ที่มีค่าเท่ากับ 5y กำลังสองไปแทนค่าในสูตร ก็จะได้ว่า อินทิเกรตเชิงปริมาตร divergence d dv เท่ากับ อินทิเกรต3ชั้น ก็เพราะว่าเป็นอินทิเกรตเชิงปริมาตรอย่างที่บอกครับ divergence d ก็คือ 5y กำลังสองครับ แล้วก็ dv เนี่ยในระบบพิกัดฉากคือ dx dy dz โดยที่ x มีขอบเขตเท่ากับ0ถึง1 y มีขอบเขตเท่ากับ0ถึง1 z ก็มีขอบเขตตั้งแต่0ถึง1เช่นกันครับ แล้วก็ลิมิตเป็นค่าคงที่ครับ เราก็จะแยกอินทิเกรตทีละชุดได้เลย ก็คือเราก็จะอินทิเกรต0ถึง1 dx คูณกับอินทิเกรต0ถึง1จริงๆ ตรงนี้จะเป็น 5y กำลังสองครับ แต่ว่า 5 เป็นค่าคงที่ผมดึงออกไปข้างหน้าก็จะเป็นอินทิเกรต0ถึง1 y กำลังสอง dy คูณกับอินทิเกรต0ถึง1 dz ครับ แล้วก็ได้ค่าออกมาอินทิเกรต dx ได้ x ครับ ก็เอาลิมิตบนลบลิมิตล่างก็คือ1ลบ0ตรง dx ก็คือจะได้ 1 ครับ ส่วนตรง y ก็อินทิเกรตครับ ก็จะได้ y กำลัง3ส่วน3โดยมีขอบเขตบนเท่ากับ 1 ขอบเขตล่างเท่ากับ 0 ครับ แทนลงไปก็จะเป็น 1กำลัง3ส่วน3ก็เป็น1ส่วน3ลบกับ0ครับ ก็เป็นตรงนี้จะเป็น1ส่วน3ครับ คูณกับอินทิเกรต dz ก็คือได้ z ครับ ก็ลิมิตบนลบลิมิตล่างก็จะได้1ลบ0ได้ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น1ในปีกานะครับ1คูณ1ส่วน3คูณ1ได้เท่ากับ1ส่วน3ครับ แล้วก็ไปคูณกับ 5 ที่เราดึงออกมาข้างหน้าตั้งแต่แรกก็จะเป็น5ส่วน3ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการอินทิเกรตเชิงปริมาตร divergence d dv มีค่าเท่ากับ5ส่วน3หรือ172ส่วน3ครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับฝั่งขวา integrate closed surface d ds เท่ากับ q เท่ากับ integrate เชิงปริมาตร divergence d dv ครับ จากการคำนวณแบบ closed surface เราได้ค่าเท่ากับ5ส่วน3ครับ แล้วก็มันมีค่าเท่ากับ q ใช่ไหมครับ แล้วการอินทิเกรตแบบเชิงปริมาตร divergence d dv ก็มีค่าเท่ากับ5ส่วน3ครับ ดังนั้นเป็นไปตามสมการครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ